ไว้ 5 อันนะครับนะแต่ละแปลงคือจะมีอยู่ 5 อันนะไม่อยากวางซ้อนกันเยอะนะทุกคนนะเวลามันโตขึ้นมามันเก็บยากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไข่ไข่ได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วออกมายังมาแล้วทุกคนเราก็ได้เป็นเจ้ากระต่ายน้อยนะทำไมมันมองตาอย่างนั้นวะ ทุกคนว่ากระต่ายมันน่ารักไหมทุกคนนะคอมเมนต์บอกผมมาด้วยนะเนี่ยหลังจากที่เราได้สัตว์เลี้ยงกระต่ายมาทุกคนนะมันก็มีความสามารถเหมือนกันนะมันเขียนไว้ว่าความสามารถของกระต่ายทุกๆ15 วินาที กระต่ายมันจะสุ่มกินแครอทที่เราปลูกเอาไว้ 1 อัน แล้วมันก็จะเอาไปขายในตัวเลย ในราคาที่ 1.2 เท่านะพูดง่ายๆคือมันจะมากินพืชผักแล้วมันก็จะขายให้เราด้วยเดี๋ยวผมขอไปเหมาแครอทแล้วก็เอามาปลูกไว้ทั้งสวนเลยนะทุกคนนะไปไปไปวิธีฟาร์มเงินแบบเร่งด่วนทุกคนนะทำการเหมามันมาเลยครับแล้วก็ทำการเอาไปปลูกไว้ทั้งหมดเลยนะตอนปลูกเนี่ยทุกคนนะใช้เวลานานนะเราก็ค่อยๆปลูกเราไปรีบไม่ได้นะไม่งั้นมันจะวางไม่สวยนะทุกคนนะ ค่อยๆวางไปทีละ5อย่างนะ5อย่างคืออะไรวะ5อันดิ แล้วก็ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับนะว่าอยากให้ผมนำเอาอะไรมาใส่ในเกม Free Fire อีกนะไม่ว่าจะเป็น map ต่างๆหรือว่าเกมอย่างอื่นนะทุกคนนะก็สา